ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pokémon Imaginary Thailand คอนเทนต์วิดีโอแห่งจินตนาการ ที่จะดึงเอาโลกของโปเกมอนมาสู่ประเทศไทย และนำเสนอความเป็นไทยผ่านมุมมองของโปเกมอน ถ้าพร้อมกันแล้วไปวิ่งไล่จับจินตนาการกันเลยครับ
เงาของใคร
มาแล้วครับมาแล้ว ผ่านกันไปทั้ง 2 ประเภทแล้วนะครับ ทั้งน้ำและพืช ในที่สุดก็ถึงคิวของโปเกมอนเริ่มต้นธาตุไฟแห่งภูมิภาคสุวรรณากันสักที เห็นเงาแวบๆกันแล้วนะครับ คงจะพอเดารูปร่างกันได้บ้างแล้ว แต่รายละเอียดที่แท้จริงจะเป็นยังไง ไปนำเข้าข้อมูลกันเลยครับ
พญาวานร ความร้อนประเทศไทย สีสายไฟฟ้า นำเข้าข้อมูล กำลังประมวลผล การประมวลผลเสร็จสิ้น ฟลายฟีน โปเกมอนพญาลิงหุ้มไฟ แม้จะมีร่างกายเป็นสายไฟฟ้าขนาดใหญ่ แต่กลับมีเพลิงไหลพุ่งออกมาจากหลายส่วนของร่างกาย ฟลายฟีนใช้ไฟฟ้าสถิตตลอดเวลา เพื่อป้องกันเปลวเพลิงไม่ให้เผาร่างกายของตัวเอง
เสียงปรบมือต้อนรับร่างพัฒนาของ ไฟรโอริ่ง กับ Flyfin ลิงเจ้าพญาตัวนี้จะมีแนวทางการออกแบบยังไงบ้าง ไปชมกันเลยครับ เริ่มต้นกันที่ร่างกายส่วนใหญ่ก่อนนะครับ เป็นการประกอบขึ้นมาของสายไฟฟ้าทองแดงขนาดใหญ่ ตรงกลางที่เห็นเป็นสีฟ้าๆ มันไม่ใช่ช่องว่างเฉยๆนะครับ แต่เป็นส่วนของหลอดไฟฟ้าขนาดใหญ่ที่ส่องสว่างแทรกออกมาตามช่องของสายไฟฟ้า บริเวณหัวและแขนสองข้างมีส่วนประกอบของไฟอยู่ ตามเรื่องราวแล้ว ฟลายฟีนสร้างเปลวพลังงานความร้อนออกมาจากภายในร่างกาย แต่ใช้คุณสมบัติไฟฟ้าสร้างไฟฟ้าสถิตขึ้นมา เพื่อทำให้เกิดช่องว่างเป็นระยะห่างไม่ให้พลังงานความร้อนเผาไหม้ร่างกายที่เป็นสายไฟฟ้าของตัวเอง สายไฟสามสีเล็กๆที่อยู่บนหัวพยายามออกแบบให้เป็นทรงผมปัดเป๋ เป็นการสร้างกิมมิคเล็กๆขึ้นมา ว่านี่คือร่างในระยะวัยรุ่น หางด้านหลังยังคงเป็นม้วนเก็บเหมือนเดิมนะครับ แต่ภาพรวมจะดูยาวขึ้นมากกว่าเดิมครับ ส่วนที่ดูเหมือนเข็มขัดตรงนี้ เป็นต้นแบบมาจากเข็มขัดรัดสาย หนึ่งในอุปกรณ์ช่างที่มีอยู่ในชีวิตจริง นำมาใช้ให้รู้สึกเหมือนเข็มขัดแชมเปี้ยนครับ สุดท้ายก็คือบริเวณเท้า ซึ่งจริงๆแล้วมันคือส่วนประกอบของทองแดงที่อยู่ภายในสายไฟฟ้านั่นแหละครับ วันนี้ผมพยายามอธิบายส่วนต่างๆให้ละเอียดมากขึ้น เพื่อเป็นการให้เกียรติแก่ผู้วาดครับ ที่ผ่านมาผมอธิบายแบบเร็วเกินไปหน่อย หลังจากนี้จะพยายามอธิบายที่มาที่ไปหลายๆจุดให้มากขึ้นนะครับ ต่อไปเราไปดูข้อมูลชีวภาพของไฟฟินกันครับ ว่าจะมีข้อมูลส่วนไหนเปลี่ยนแปลงไปบ้าง สำหรับธาตุนะครับ ยังคงเป็นธาตุเดิมเหมือนกับไฟโอลิงก็คือไฟและสายฟ้า นิสัยของไฟฟินไม่ใช่เด็กทารกอีกต่อไปแล้วครับ แต่มันคือเด็กวัยรุ่นบ้าพลัง วัยที่เชื่อมั่นในพละกำลังของตัวเองมากที่สุด ฟลายฟินหลงไหลคลั่งไคล้ในการต่อสู้อย่างมาก มันมักมองหาคู่ต่อสู้ที่จะสามารถล้มมันได้ เพราะในอีกแง่หนึ่ง ก็เป็นการปลดปล่อยพลังงานมหาศาลในตัวเองออกไปด้วยเช่นกัน กล่าวได้ว่า Flyfin ยังคงเป็นโปเกมอนที่น่าเห็นใจมาจนถึงร่างที่ 2 เลยครับ เพราะถึงแม้ว่ามันจะสามารถควบคุมพลังของตัวเองได้แล้ว แต่การควบคุมพลังของตัวเองตลอดเวลา ก็ดูเป็นเรื่องที่น่ารำคาญพอสมควรสำหรับมัน การเชื่องหรือไม่เชื่องต่อเทรนเนอร์ไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป แม้เทรนเนอร์หรือคนอื่นๆ จะสามารถสัมผัสร่างกายของมันได้แล้วโดยไม่ต้องห่วงเรื่องอันตราย แต่มันก็ต้องใช้สมาธิในการควบคุมคลื่นพลังงานภายในร่างกายของตัวเองอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นการต่อสู้จึงเป็นช่วงเวลาที่ทำให้มันรู้สึกดีขึ้น ด้วยว่าไม่ต้องควบคุมพลังงานในตัวเอง และยังปลดปล่อยออกไปได้ด้วย คนจึงมักมองว่า Flyfin เป็นโปเกมอนวัยรุ่นเลือดร้อนที่ฝักใฝ่การต่อสู้ตลอดเวลา Flyfin หมายเลข 008 ถัดจาก Flyolink หมายเลข 007 ครับ ความสูง 100 เซนติเมตร น้ำหนัก 50 กิโลกรัม Ability Teravolt ใช้ท่าโจมตีด้วยคุณสมบัติปกติได้โดยไม่ต้องสนใจผลของ Ability หากจะเป็นโปเกมอนที่มีพลังโจมตีเวทแบบพิเศษ การมี Ability ที่ส่งเสริมก็จำเป็นนะครับ Ability Teravolt จะทำการระงับทุกๆ Ability ของคู่ต่อสู้ ที่อาจส่งผลเปลี่ยนแปลงความเสียหาย ความแม่นยำ หรือเอฟเฟกต์เกี่ยวเนื่องอื่นๆ จากการโจมตีของ Flyfin พูดง่ายๆก็คือ หากอยู่ต่อหน้า Flyfin ต้องใช้พลังต่อสู้แบบตรงไปตรงมาโดยไร้การสนับสนุนทุกรูปแบบนั่นเองครับ กราฟแสดงคุณสมบัติยังคงบอกว่า Flyfin มีพลังการโจมตีเวทที่สูงจนโดดเด่น และอีกส่วนหนึ่งที่อยากจะให้สังเกตดีๆครับ คือความเร็ว Flyfin เป็นโปเกมอนที่ไม่มีมวลกาย ทำให้มันมีความเร็วที่โดดเด่นไม่แพ้กัน ส่วนพลังด้านอื่นๆ แม้จะน้อยไปหน่อย แต่ก็ได้รับการพัฒนามาจากร่างแรกค่อนข้างมากแล้วครับ และนี่คือสายวิวัฒนาการของ Flyolink Level 16 สู่การวิวัฒนาการเป็น Flyfin ครับ ผมมีเรื่องอะไรบ้างที่อยากจะบอกเกี่ยวกับ Flyfin ไปชมกันต่อเลยครับ จะบอกว่า Flyfin เป็นสารตั้งต้นของความคิดว่าจะเปลี่ยนภาพลักษณ์ของไฟริงใหม่ก็ไม่ผิดครับ Flyfin เป็นเหมือนร่างตรงกลางที่เชื่อมต่อระหว่างร่างแรกกับร่างสุดท้าย ดังนั้นจึงสมเหตุสมผลที่เราจะใช้การออกแบบของ Flyfin เป็นต้นแบบของทั้งสองร่างนั้นทำให้ในคลิปก่อนหน้านี้ที่มีการแจ้งไปว่าได้ทำการออกแบบไฟริงใหม่นั่นก็เพราะการออกแบบของ Flyfin นั่นเองครับ หลังจากที่ได้เรียนรู้การออกแบบมาหลายตัว ตอนที่ออกแบบ Flyfin อยู่นั้น ผมและนักวาดก็สังเกตเห็นว่าการออกแบบโปเกมอนของผู้พัฒนาต้นฉบับใช้ปริมาณสีในแต่ละตัวน้อยมากๆ โดยส่วนใหญ่แล้วจะใช้ไม่เกิน 3-4 สี อาจจะมีมากกว่านั้นบ้าง แต่ก็น้อยมากๆจริงๆครับ ส่วนใหญ่จะใช้แค่ไม่กี่สีเท่านั้น และจะเล่นกับเงาซะมากกว่า หรือถ้าเป็นการ scope ที่ง่ายกว่านั้น จะสังเกตว่าโปเกมอนแต่ละตัวที่มาจากนักพัฒนา มักจะอยู่ในรูปแบบของมาสคอตมากกว่าการออกแบบตัวละครแบบ full option แบบรายละเอียดเต็มๆ หลังจากนี้ทั้งผมและนักเขียนจะพยายามศึกษาค้นคว้าข้อมูลเกี่ยวกับโปเกมอนให้มากขึ้นนะครับ และจะพยายามเข้าถึงจิตวิญญาณที่แท้จริงของผู้พัฒนาซีรีส์โปเกมอนเพื่อทำให้ซีรีส์โปเกมอนประเทศไทย หรือ Pokémon Imaginary Thailand ออกมาสมบูรณ์แบบที่สุดให้ได้เลยครับ
สุดท้ายนี้ฝากกดติดตามเพื่อไขว่คว้าความฝันและจินตนาการไปด้วยกัน กดแชร์เพื่อบอกให้ทุกคนรู้ว่าโปเกมอนประเทศไทยก็มีแล้วนะ และคอมเมนต์ด้วยนะครับ ผมอยากรู้ว่าจินตนาการโปเกมอนประเทศไทยของคนอื่นๆ จะเป็นยังไงกันบ้าง แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ